นี้จะมาแนะนำการใช้งานระบบรายงานคดีเบื้องต้นนะครับผม ครับพอเข้ามานะครับ เราจะเข้าเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับ จะเป็น dashboard ทั้งหมดนะครับ แสดงงานทั้งหมด Notice ที่ส่งไปแล้วทั้งหมดจำนวนคดีทั้งหมดจำนวนคดีที่ปิดไปแล้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถ Export เป็นไฟล์ออกมาได้ อย่างถ้าเรากดไฟล์นี้ มันก็จะเป็นไฟล์ Export มา มันจะรวมไฟล์ Export ทั้งหมดออกมาให้ แล้วก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลยครับกำลังดึง เพราะมันจะขึ้นเป็นดาวน์โหลดให้เลยครับ พอมันเป็นไฟล์ดาวน์โหลดแล้วครับ มันก็จะแสดงรายละเอียดของทั้งหมดเลยครับ ของคดีทั้งหมดที่เรามีเป็นไฟล์ Export เป็น พี ดี เอฟ แบบ พี ดี เอฟ ให้เลย ส่วนหน้าข้อมูลครับ นี้อาจจะปิดไว้บางส่วนนะครับ แล้วเดี๋ยวเพิ่มคดีใหม่ทดสอบให้ดูครับ จะเป็นเลขเลขบัญชีก็หนึ่งใส่ใส่เป็นแบบแสดงรายละเอียดคร่าวๆให้ดูก่อนนายทดสอบเพื่อทดสอบสาขาเลยในคดีอยู่ ขั้นตอนนี้ถ้ายังไม่มีก็ปล่อยอย่างนี้ได้ครับ แล้วก็ลงได้เลยปึ๊บข้อมูลก็จะขึ้นแบบเรียลไทม์เลยครับ ถ้าคนอื่นเปิดหน้านี้อยู่ ข้อมูลก็จะขึ้นกับหน้านี้เหมือนกัน ข้อมูลจากหน้าข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะขึ้นกับหน้าคือ Notice ฟ้องพิพากษาค่าธรรมเนียมคืน ข้อมูลบังคับคดีสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ค่าใช้จ่ายหน้าปกคือทั้งหมดจะขึ้นหมดเลยครับ ส่วน Notice เอาไว้กรอกข้อมูลวันที่ บอกกล่าวผู้กู้ ส่งโนติสผู้กู้ บอกกล่าวผู้ค้ำประกัน ส่งโนติสผู้ค้ำประกัน บอกกล่าวกู้หรือจำนอง ก็คือใส่วันที่ได้เลยครับ อันนี้ใส่ไล่ให้เลย หนึ่ง เอ็ด สอง สาม สี่ ครับปุ๊บ ข้อมูลก็จะลง สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ข้อมูลนี้ก็ไป Export จากไฟล์ Export หน้า Dashboard ได้เหมือนกัน แล้วก็ส่วนฟ้องพิพากษา ก็จะจำเป็นต้องใส่เลขผบแดง ผบดำ ผบแดง แล้วก็ทนายผู้รับมอบวันที่พิพากษารายละเอียดคำพิพากษาต่างๆได้นะครับคำรายละเอียดนี้สามารถกรอกพิมพ์ได้เลย นี่ก็อาจจะเป็นจแปดทับบแดงก็อาจจะเป็นกกหนึ่งนายผู้รับผิดชอบนายนายวันนี้พิพากษาวันนี้รายละเอียดต่างๆก็ลง ข้อมูลก็จะถูกบันทึก แล้วก็ข้อมูลก็จะ เพจให้เลย แล้วก็ค่าธรรมเนียมคืน เราสามารถกรอกจำนวนเงิน สมมติว่า หนึ่งแสน บาท วันที่คืนค่าธรรมเนียมก็คือวันนี้ ข้อมูลก็จะถูกขึ้น จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท วันที่ศาลคืนค่าธรรมเนียมก็คือ สิบเอ็ด ข้อมูลบังคับคดี มันก็คือข้อมูลเดียวกับฟ้องพิพากษาครับ แต่แค่หน้าสืบทรัพย์ เราต้องมาใส่สืบทรัพย์อะไร เช่นประเภทสืบทรัพย์ก็ที่ดินขนส่งเงินปันผลหรืออื่นๆ ถ้าเลือกอื่นๆนะครับ มันจะมีช่องให้กรอกว่าปันผลอะไรก็แล้วแต่เราจะพิมพ์เลยครับ เราใส่อื่นๆก็ได้ คำนำหน้า อันนี้ก็คือชื่อทนายผู้รับผิดชอบ รับสืบ จะใส่เป็นรับสืบ พอบันทึกแล้วข้อมูลก็จะขึ้นครับ ยึดทรัพย์ ยึดทรัพย์ก็จะเหมือนกันครับ ก็จะรายงานการยึดทรัพย์ วางค่าใช้จ่าย ยึดทรัพย์เพิ่มเติม ถอนการยึดทรัพย์หรืออื่นๆกัน แต่เป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ก่อนนะ ก็นายครับ ข้อมูลก็จะถูกเพิ่มมาเหมือนกันครับ ก็ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนี่จะง่ายตรงที่หน้าจัดการนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเอาเป็นอะไรใบปะหน้าและเอกสารหมายเลขห้า หรือใบเสร็จ หรือใบเสร็จแทน อย่างตัวอย่างเดี๋ยวผมทำเป็นใบปะหน้าและหมายเลขห้า แล้วก็ใบเสร็จให้ดูนะครับ อย่างปุ๊บนี่ มันก็จะให้เรากรอกนะครับว่าวันที่ที่เราจะให้โชว์กับ พี ดี เอฟ มันคืออะไร เลขที่ใบปะหน้าเลขอะไรก็หนึ่งสาม เรื่องก็เรื่องไปเลยครับ ตอบมา ตอบแล้วกัน ศาลพิจารณาคดีวันที่ ยี่สิบห้า เวลา เก้าโมงครึ่งก็ได้ เก้าโมงสามสิบนะครับ แล้วก็ศาลเลย ความแพ่ง แพ่ง ของ เอ่อ ขั้นตอนการดำเนินการนี่จะใส่ตามที่ของแต่ละสำนักงานใช้นะครับ ทุนทรัพย์ของคดีก็คืออาจจะใส่ เก้า เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าขึ้นศาลเท่าไหร่ อ่ะ ผมใส่เป็นให้ดูง่ายๆนะครับ คือ สิบ จำนวนจำเลยมีกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเลือกจำนวน ห้า จะใส่เป็น ห้า คนเลยก็ได้ครับ แล้วก็หรือจะใส่จำนวน ถ้าว่ากรณีที่จำเลยมีมากกว่า ห้า คนก็ใส่จำนวนจำเลยได้เลย เดี๋ยวผมตัวอย่างให้ดู แค่คนเดียวพอ ยี่สิบ สามสิบ ค่าฟ้อง สี่สิบ สิบ สิบ เจ็ดสิบ ค่าธรรมเนียม ผมใส่อื่นๆสอง แล้วก็อันนี้อื่นๆจะเป็นสาม สิบ เก้าสิบ เอ้ย งวดที่หนึ่ง จำนวนหนึ่งร้อยสิบบาท ครับ หลังจากกดเสร็จไปแล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเปิดอะไร นี้ผมเปิดเป็นใบป่าหน้า ก็คือจะแสดงรายละเอียดที่เรากรอกเมื่อกี้ทั้งหมด จำนวนเงินคือ หกร้อยหกสิบ เพราะว่าค่าเงินตรงนี้ดึงมาจากใบป่าหน้าหมายเลขห้าครับ ซึ่งที่เรากรอกไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ทั้งหมดนี้ยอดจะรวมมาให้เลยโดยอัตโนมัติครับ เป็นจำนวนเงิน หกร้อยหกสิบ ตรงนี้ อย่างรายละเอียดอื่นๆที่เรากรอกมาก็จำนวนจำเลยหนึ่งคน เอกสารอื่นๆ อื่นๆ แล้วก็อย่างที่เรากรอกข้างบนครับ ศาลจังหวัดเลย หมายเลขคดำคดีนี่สามารถมันดึงมาอัตโนมัติให้อยู่แล้วครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนี้มันจะดึงมาให้ตามที่เราในหน้าข้อมูลครับ ก็ไฟล์ทั้งหมดจะถูกบันทึกเข้าให้เลยอัตโนมัติ อย่างจะลองทำเป็นใบเสร็จให้ดูนะครับ อย่างใบเสร็จผมเลือกเป็นวันนี้เล่มที่หนึ่ง เลขที่หนึ่งครับ หมายเลขดำหมายเลขแดงก็จะถูกดึงมาให้จากหน้าที่เรากำหนดมาทั้งหมด นี้เราสามารถแก้ได้นะครับ รับเงินจากที่ไหน ค่าบอกกล่าวทวงถามผมใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เดิมเลยครับ จะให้ดูเลขง่ายๆ บอกปีห้าหกแปด สิบ เจ็ดสิบ คนหนึ่งคน คน อ่าน แห้งหนึ่งสิบ สิบ นัด นี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันโบนัส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเอาไปถูกเฉลี่ย เจ็ด ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปหน้า พี ดี เอฟ ให้เราเป็นละเอียดทั้งหมด สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ เขี่ย ไล่ อย่างที่เรากรอกไว้เมื่อกี้เลย หน้านี้จะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ ถ้าจะแก้ไขต้องลบ ลบอันเดิมออก ก็พิมพ์ใบเสร็จใหม่ ส่วนหน้าปกนะครับ จะเป็นให้เราสร้างหน้าปก กดสร้างหน้าปกปุ๊บ มันก็จะเด้งเป็นหน้า พี ดี เอฟ หน้าปกของหน้าเอกสารทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองเหมือนกันครับ ส่วนโหมดสว่างนี้ก็คือทำให้แบบซอฟต์สายตามากขึ้นอีกนิดนึง ในกรณีที่จ้อง จ้องนานๆครับ ผู้ใช้งานก็จะ จะขึ้นเห็นเหมือนกันกับผู้ดูแลระบบครับ เห็นเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวส่วนของแบงก์เดี๋ยวผมแก้ผู้ใช้งานธนาคารจะเห็นแค่หน้าของข้อมูล และในไฟล์ทั้งหมดจะเห็นแค่ไฟล์ไม่สามารถกดลบหรือแก้ไขได้เลย อ้อ ผมลืมทดสอบการแก้ไขไฟล์ให้ดู หน้าข้อมูลไฟล์ให้ก่อน เป็นไฟล์ที่เรา Export ออกไป โหลดปุ๊บ มันก็จะแสดงสถานะการอัปโหลด ปุ๊บ แล้วไฟล์ก็จะขึ้นนี่ คานที่มาดูก็จะดูได้แค่ ได้แค่ดูไม่สามารถกดลบข้อมูลของเราได้ จะดูได้อย่างเดียวไม่สามารถกดไม่มีปุ่มลบให้ครับ